เดี๋ยวจะมาพากย์นะคะ เพิ่งมาฝึกพากย์นะ ถ้าหากมีอะไรที่พูดคำไม่คำผิดก็ขออภัยด้วย อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยเนาะ งั้นมาเริ่มกันเลย จะว่าไปมิโดริยะจังเลือกคนไหนหรอ เลือกอะไรกันล่ะนั่น บาคุโกะจังกับโทโรกิจัง คนไหนเป็นแฟนมิโดริยะจังหรอ ไม่ใช่ทั้งคู่ครับ พูดอะไรกันเนี่ย ลองคิดให้ดีๆนะ แบบนายตัวเองก็ต้องบาคุโกะจังที่แสดงออกแค่อารมณ์โมโหแต่ก็เก็บซ่อนอะไรไว้ แบบเจ้าชายก็ต้องโทโดโรกิจังที่หน้าตาก็ดีการเรียนก็เก่งแถมเป็นที่ชอบชื่นชอบของสาวๆ เป็นการเลือกที่ยากจริงๆเลยนะ ก็บอกว่าไม่ใช่ทั้งคู่ไง ไม่หรอก เป็นลูกเขยแน่ๆ แต่สักวันก็ต้องเป็นลูกเขย อุรารากะจัง ผมเป็นลูกเขยไม่ได้ ผมเป็นภรรยาไม่ได้หรอกนะ อ๊ะ เสียดายจัง ถ้าฉันเป็นผู้ชายเดกุคงได้กลายเป็นผู้เป็นภรรยาฉันแล้วแฮะ คุยอะไรกันหรอ เห็น ฉันว่าโทโดโรกิดีกว่าเยอะ เขาจะต้องเติบโตเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากแน่ๆ เขาต้องทำให้เดกุมีความสุขแน่ๆ แต่ความสัมพันธ์เพื่อนสมัยเด็กมันมีค่านะ เห็นด้วย ทำไมมันเริ่มไปไกลซะแล้ว เราคงต้องมาดูกันแล้วว่าใครเหมาะสมกว่า ไม่ต้องห่วงมิโดริยะจัง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง อ่า อะไรวะ หู มีจดหมายรักมาหาด้วยแฮะ ขยะ เจ้าบ้า อย่างน้อยก็เปิดดูสักหน่อยดิ ชิ คนที่ใส่แหวนดวงนี้จะต้องตายภายในสามวัน ว้าว เร่าร้อนดีจัง ขอมีส่วนร่วมด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไปไกลๆ ฆ่าแม่ง ช่างเถอะ ไปกันดีกว่า ไอเวรเดกุ ว่าคาจังอย่าเตะประตูด้วยเท้า โอ๊ย หุบปากไม่ต้องมาคุยกับฉัน โอ๊ย ทำอะไรของนาย อีกสามวันแกจะตายเลยสักที ถ้าเอาออกแกตายแน่ กลัวแล้ว ยินด้วย ยินดีด้วยนะ มิโดริยะจัง เรื่องพิธีเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ไม่ใช่เรื่องน่าดีใจเลยสักนิด เป็นอะไรไหม มิโดริยะ โทโรกิคุง ยกโทษให้ผมด้วยนะ ที่ไม่รู้ความรู้สึกของนายเลย เอ๋ พูดเรื่องอะไรเหรอ ฉันคิดมาแล้ว ขอโทษนะโทโรกิ เรื่องนั้นฉันอธิบายได้ ฉันอ่านจดหมายของนายแล้ว ผมไม่ได้เขียน ฉันรับความรู้สึกของนาย เอาจริงดิ นายต้องตอบครับและใส่แหวน ฉันเอาออกนะ ห้ามเอาออก โดยที่ฉันไม่ได้อนุญาต บาคุโกะ นายมันหน้าด้าน ถอนมันออกซะ อย่ามาพูดหมา พูดจาหมาหมา ถ้าคิดว่าฉันจะทำตามแกที่แกพูดก็มาลุยกันเลย ความคิดเห็นตอนนี้มันไม่สำคัญเลย คนที่เขาจะเลือกก็คือ ก็คือ ออดดังแล้ว ก็ไปนั่งที่ การต่อสู้ของมิโดริยะคงดำเนินต่อไป อ่าจับแล้วเนาะ ถ้ามีอ่านสะดุดหน่อยก็มึงไม่ชินเนาะนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม จะทำต่อนะ ไปแล้วนะ ฝากติดตามด้วยเด้อ